เฮ้ยชัด เชื่อไหมครับว่าเก้าอี้ที่คุณกำลังนั่งอยู่นี่แหละ อาจจะเป็นฆาตกรเงียบที่น่ากลัวกว่าบุหรี่ซะอีก เราทุกคนรู้ว่าบุหรี่ทำลายปอด แต่คุณรู้ไหมว่า การที่คุณนั่งดูคลิปนี้เฉยๆ โดยไม่ขยับตัว ร่างกายของคุณกำลังปิดสวิตช์ระบบสำคัญบางอย่างอยู่ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องเล่าวันนี้ครับ เราจะมาไขปริศนาโรคฮิตของชาวออฟฟิศและฟรีแลนซ์กับโรคที่ชื่อว่า Sitting Disease นั่งนานๆ มันจะตายไวจริงดิ เดี๋ยววันนี้ผมเล่าให้ฟังครับ ลองสำรวจตัวเองดูหน่อยครับ วันนี้คุณนั่งไปกี่ชั่วโมงแล้ว ตื่นเช้ามานั่งกินข้าว ขับรถก็นั่ง ถึงออฟฟิศก็นั่ง ประชุมก็นั่ง กลับบ้านดูซีรีส์ก็นั่งอีก เชื่อไหมครับว่า สถิติบอกว่าคนเราใช้เวลาเฉลี่ยในการนั่งสูงถึง แปดถึงสิบ ชั่วโมงต่อวัน นี่เราเป็นมนุษย์ หรือเราเป็นต้นไม้ครับเนี่ย รากจะงอกติดเก้าอี้อยู่แล้ว ปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ว่าเราขี้เกียจนะครับ แต่มันคือวิถีชีวิตแบบ sedentary lifestyle หรือพฤติกรรมเนือยนิ่งที่โลกยุคใหม่บีบให้เราต้องเป็น ร่างกายเราถูกออกแบบมาให้ล่าสัตว์ เก็บของป่า วิ่งหนีเสือ ไม่ได้ถูกออกแบบมาให้นั่งพิมพ์งานหน้าจอคอมวันละ แปด ชั่วโมงเพื่อแลกเงินเดือนนะพวกเรา แล้วพอนั่งนานๆเกิดอะไรขึ้น ลองจินตนาการตามนะครับ ทันทีที่คุณหย่อนก้นลงนั่ง ระบบเผาผลาญของคุณแทบจะชัตดาวน์ทันที วิทยาศาสตร์บอกว่าเอนไซม์ไลโปโปรตีนไลเพสหรือไลโปโปรตีนไลเพสที่ทำหน้าที่ย่อยไขมัน จะทำงานลดลงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ทันทีที่คุณนั่ง เจ้าตัวกินไขมันพวกนี้มันหยุดงานประท้วงเลยครับ ผลก็คือไขมันที่คุณกินเข้าไปมันไม่มีที่ไปครับ มันก็เลยลอยละล่องไปเกาะตามหลอดเลือด เกาะตามพุง กลายเป็นห่วงยางส่วนตัวที่เราไม่อยากได้ ยังไม่พอครับ มาดูที่กระดูกสันหลังกันบ้าง ปกติกระดูกเราควรเป็นรูปตัว S สวยงาม แต่พอนั่งท่าเดิมนานๆ มันกลายเป็นตัว C ครับ แรงกดทับมหาศาลไปลงที่หมอนรองกระดูก เคยรู้สึกสมองตื้อๆ คิดงานไม่ออกตอนบ่ายไหมครับ นั่นไม่ใช่แค่เพราะง่วงนะ แต่เพราะพอนั่งนาน ปอดขยายตัวได้ไม่เต็มที่ ออกซิเจนไปเลี้ยงสมองน้อยลง สมองก็เลยเบลอเหมือนมีหมอกลงไงครับ และที่น่ากลัวสุดๆ คือตับอ่อนครับ พอกล้ามเนื้อไม่ได้ขยับ มันก็ไม่ดึงน้ำตาลไปใช้ ตับอ่อนก็ตกใจ นึกว่าร่างกายขาดอินซูลิน ก็เลยผลิตอินซูลินออกมาท่วมท้นนำไปสู่ความเสี่ยงเบาหวานนั่นเอง คุณผู้หญิงฟังทางนี้ครับ การนั่งห้อยขานานๆ เลือดมันไหลกลับหัวใจยาก มันไปกองที่ขา เสี่ยงเส้นเลือดขอด และที่ร้ายแรงกว่านั้นคือลิ่มเลือดอุดตัน ฟังดูเหมือนขู่ แต่มันคือเรื่องจริงครับ การนั่งนานๆ เพิ่มความเสี่ยงโรคหัวใจสองเท่า และเพิ่มโอกาสเสียชีวิตก่อนวัยอันควร ไม่ต่างจากบุหรี่เลย ทีนี้กลับมาที่คำถามสำคัญ มันอันตรายกว่าบุหรี่จริงเหรอ มีงานวิจัยบอกว่า คนที่นั่งเกิน หก ชั่วโมงต่อวัน มีอัตราการเสียชีวิตสูงกว่าคนที่สูบบุหรี่แต่นั่งน้อยกว่าด้วยซ้ำ ดรเจมส์เลวีนจากเมโยคลินิก ผู้คิดค้นวลี Sitting is the new smoking บอกว่าการออกกำลังกาย หนึ่ง ชั่วโมงตอนเย็น ไม่สามารถลบล้างผลเสียของการนั่งแช่มา แปด ชั่วโมงได้หมดนะครับ
นี่คือกับดักที่หลายคนพลาด คิดว่าเย็นนี้ฉันไปวิ่งแล้ว ตอนนี้นั่งยาวๆได้ ผิดครับ มันเหมือนคุณสูบบุหรี่มาทั้งวัน แล้วไปวิ่งหนึ่งชั่วโมง ปอดมันก็ยังพังอยู่ดี ลึกไปกว่านั้น มีงานวิจัยพบว่าการนั่งนานๆทำให้เทโลเมียร์หรือเทโลเมียร์ที่ปลายโครโมโซมเราสั้นลงไวขึ้น แปลง่ายๆ คือเซลล์เราแก่เร็วขึ้นนั่นเองครับ หน้าแก่นะเออ สรุปง่ายๆ การนั่งนานเท่ากับการหยุดระบบซ่อมแซมร่างกาย เรากำลังเปลี่ยนตัวเองให้กลายเป็นก้อนหินที่มีลมหายใจ ฟังมาถึงตรงนี้เริ่มระแวงเก้าอี้ที่นั่งอยู่แล้วใช่ไหมครับ <laughs> ใจเย็นๆครับ ผมไม่ได้บอกให้คุณยืนทำงานตลอดเวลา หรือโยนเก้าอี้ทิ้งนะ ข่าวดีคือ วิธีแก้มันง่ายกว่าเลิกบุหรี่เยอะครับ กุญแจสำคัญคือคำว่า movement หรือการขยับตัวครับ เริ่มจากเทคนิคนี้เลย Pomodoro ตั้งนาฬิกาเลยครับ ทำงาน ยี่สิบห้า นาที ลุก ห้า นาที แค่ลุกไปเติมน้ำ เข้าห้องน้ำ หรือยืดเส้นยืดสาย แค่นี้ระบบเผาผลาญก็กลับมาทำงานแล้วครับ หรือถ้าใครลุกไม่ได้จริงๆ Deskercise ครับ หมุนไหล่เหยียดขาใต้โต๊ะ บิดขี้เกียจแรงๆ ให้เพื่อนร่วมงานตกใจเล่นก็ช่วยได้ครับ ถ้ามีงบหน่อย standing desk หรือโต๊ะปรับระดับ คือการลงทุนที่คุ้มค่ามากครับ ยืนสลับนั่ง ทำงานเพลินๆ แคลอรี่ burn เพิ่มขึ้นโดยไม่รู้ตัว หรือถ้าต้องประชุม ลองเปลี่ยนเป็น walking meeting ไหมครับ เดินคุยกัน ไอเดียแล่นกว่านั่งอุดอู่ในห้องแอร์เยอะเลย สตีฟ จ็อบส์ก็ชอบใช้วิธีนี้นะ trick ส่วนตัวของผม วางแก้วน้ำไว้ไกลๆครับ บังคับให้ตัวเองต้องลุกไปหยิบ และพอจิบน้ำบ่อย ก็ต้องลุกไปเข้าห้องน้ำบ่อย ได้ขยับตัวคูณ สอง เลยครับ จำไว้นะครับ ร่างกายที่แข็งแรง คือร่างกายที่ได้เคลื่อนไหว อย่าปล่อยให้เก้าอี้ดูดวิญญาณเราไปจนหมด แค่ขยับเท่ากับออกกำลังกาย เปลี่ยนบันไดเลื่อนเป็นบันไดหนีไฟ เดินไปซื้อข้าวแทนสั่งแอป เริ่มต้นง่ายๆวันนี้เลยครับ ถ้าชอบสาระดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และคอมเมนต์บอกผมหน่อยว่า วันนี้คุณนั่งไปกี่ชั่วโมงแล้ว สำหรับวันนี้ลุกไปยืดเส้นกันเถอะครับ สวัสดีครับ